มันมีงานไหนอะที่ที่จินไปร้องขนาดว่า เณรตกต้นไม้เหรอ
เอาอีกแล้ว <laughs> หนูน่ะมีแต่เรื่องจำมาเยอะเนาะสมัยก่อนหนูก็เป็นนักร้องใหม่ๆเด็กๆเนาะหนูก็ฮอตฮอตอยู่ดิและแต่
เออ
ฮอต
ฮอตจ้า
ก่อนเนาะ บัดนี้หนูไปเล่นงานเนี่ยเวลาที่จะไปต่างจังหวัดเนี่ยคนมาดูเต็มเลยเด้คุณอาครอบครัวหนึ่งห้าคนก็มาหมด
อืม
เนี่ย
เลย
นี่โอ้โห
อันอันนี้ยังอันนี้ยังบ่ทันใดเด้ค่ะคุณอา
นี่ยังไม่เท่าไหร่นะ
ฮะ
อีหลีสมัยก่อนน่ะมันเป็นงานแบบมีงานสสหา
เนี่ย
ดูสิ
เสียง
<laughs> อะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้อันนี้ยุคใหม่แล้วยังไม่เท่าไหร่
อะไร อะไร
ยุคแต่ก่อนเนี่ยสนามฟุตบอลใหญ่ๆน่ะ เล่นกลางวันน่ะค่ะคุณอาแต่ละที่น่ะเขาจ้างหนูไปน่ะ
อื
แล้วทีนี้พระเณรน่ะ
ม
ไม่มีที่อยู่ค่ะเพราะว่าคนดูน่ะเต็มหมดเลย
ไม่มี เต็มอ๋อ
เณรน่ะขึ้นต้นมะขามดูจนต้นมะขามหัก
โอ้
อีหลีค่ะขึ้นไปหัวล้อหนูอยู่ข้างบนหนูน่ะหนูพูดไทยไทยตกลาวก็หัวล้อหนูอยู่ข้างบนน่ะค่ะคนอีสานเนาะ
เออเออ
โอ้ยมันเป็นพระ
แล้วต้น แล้วแล้วเป็นไงกิ่งไม้หัก
กิ่งไม้หักกิ่งมะขามนะหักพาเณรหักลงมาสิบกว่าคนนะคะหักเข้มลงมาเลยค่ะคุณอาหนูจำเลย
โอ้ เณรตกต้นไม้เลยพระเณร
อุ้ย น่าจะอยู่อำเภอหนองบัวแดง
เออ
แล้วแบบหลายที่อยู่จังหวัดแพร่ด้วย
โอ
คนจะมาเต็มสนามฟุตบอลเลยเวลาหนูไปแสดงคอนเสิร์ตอะ
้ อืม
แบบ
เวทีถล่ม
เนี่ยเนี่ย เออเอาเวทีเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เวทีถล่มเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าแต่แต่นั่นแหละไปทำพระเณรตกต้นไม้เห็นไหมเขาเอาโควิดมาให้เลย
อืม
โยงโยงโยง
แล้วมีที่เวทีถล่มด้วย
โอ้ยถ้าจะพูดเนี่ยมันหลายอย่างหลายแนวเนาะของหนูเนี่ยมันมีภาพจำเยอะเนาะ
อืม
อย่างที่หนูมาเล่ามันก็อาจจะไม่ถึงครึ่งมีครั้งหนึ่งไปเล่นกลางวันเหมือนกันสมัยเมื่อเกือบสาม สามสิบห้าปีก่อนเนาะ พี่น้องลาวกับพี่น้องไทยตรงช่องเม็กอ่ะมันจะเป็นแม่น้ำโขงกั้นเดินหากันได้แล้วทีนี้เจ้าภาพจ้างไปกลางวันแถวช่องเม็กมันอยู่เขตแม่น้ำโขงเลยติดดินทรายแม่น้ำโขงเลยตั้งเวทีไว้กองทรายเลยค่ะตรงแม่น้ำโขงเลยอะค่ะ
อ่า
อืม
แล้วทีนี้ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งพี่น้องลาวพี่น้องลาวก็ข้ามมามันก็เยอะเหมือนที่หนูบอกอะค่ะเขามาเล่นน้ำกันในช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้เล่นคอนเสิร์ตกลางวันค่ะคุณอานักดนตรีก็ตีกลองอยู่ข้างบนหนูหลายคนหนูก็ร้องร้องร้องไปคนดูเต็มหน้าเวทีค่ะมันเป็นทรายค่ะที่ตั้งเวที
อืม อ่า
มันค่ะมันอีท่าไหนก็ไม่รู้แฟนเพลงก็เบียดเวทีมาทั้งข้างหน้าข้างหลังทางนี้ก็เฮ่มาทางนี้ก็เฮ่มันเหมือนมันถูกดันเวทีค่ะอยู่ดีๆค่ะคุณอามันลงไปอย่างนี้เลยค่ะลงไปตามแม่น้ำเลยค่ะตามเฮ่ลงไปหนูยืนอยู่ข้างหน้าลงมีอันนี้นะมาครอบหัวหนูเนี่ย
อืม
<laughs> นักดนตรีเนี่ย กระเด็นผ่านหัวไปทางโน้นนะคะ
มันอย่างนี้เลย
มันมันลงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็โน้มลงไปแล้วทีนี้แฟนเพลงโอ้ยหอบหนูไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ไอไออะไรสองข้างจอ
คว่ำอ่ะ
เครื่องเสียงมอนิเตอร์ค่ะ
มอนิเตอร์
เออ
โขกหัวหนูอะค่ะคุณอา
อ๋อ
หัวหนูจนเป็นแผลแล้วทีนี้แฟนเพลงก็แบบอุ้ยแฟนเพลงที่กอดหนูทั้งหมดเฮแล้วทีนี้ทั้งคนก็เฮทั้งร้องทั้งอะไรเพราะเวทีทับคนแล้วหนูก็ไป
อุ้ย
อ๋อ
ทับคนนักดนตรีก็
เออ
มันมันเหมือนนักดนตรีคว่ำหัวคว่ำหัวลงไปอย่างเงี้ยค่ะมันกระเดกระโดดลงไปตั้งไกลอะค่ะ
เออ เหมือนเหมือนถูก เออ
นั่นพอมันอย่างเงี้ยนักดนตรีก็กลัวมันกระโดดลงไปแฟนเพลงก็รับรับไม่ถูกก็เฮ่ทั้งล้มลงใส่ขี้ดินทรายเลย
โอ้โฮ คือเออ
เดนตายมาเยอะค่ะ
อันอันน่าจะเป็นเวทียุบข้างหน้า
ใช่
แล้วมันก็เทกระจาดข้าง
ยวบ
ใช่ค่ะ
หลัง
ใช่ค่ะ
มัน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 ไปลักษณะเทไปเลยค่ะ
ไป อืม
เทเย่ลงไปข้างหน้านักดนตรีประมาณสิบกว่าคนก็เฮ่ลงไปหมดแดนเซอร์ก็เฮ่ลงไปทับกันทับหนูอีก
อ๋อ โอ้โฮ
ทับคนด้วยค่ะทับคนข้าง
อืม
แต่ไม่มีใครบาดเจ็บมากมายอะไรใช่ไหมครับ?
หน้าด้วย ก็ก็พอมีบ้างแต่ไม่ถึงสาหัสมาก
ไม่ไม่อา